สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้เฮาก็มาให้อาหารหมูนะครับอาหารหมูป่าของเฮาอาหารเสริมนะครับผม ที่เฮาเหลือกินเหลือจากสวนเฮาเฮาก็มาให้หมูนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาให้หมูกันเลยครับ หมูน้อยอายุหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเนาะเบิ่งกี่กินเป็นบ่นะครับเนาะ อุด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  นี่แบบนี้เลย กับบ้านกับบ้านในลึงคนนะครับ กำลังดื้อ เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา นั่น เขาจ่อปองไว้นะครับเนาะเขาจ่อปองไว้เพราะว่า <coughs> ให้หมูน้อยมากินอาหารตั้งหากแล้วก็เนี่ยมันก็แล่นเข้าไปกินนมแม่นะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวเขาจะให้ตัวแม่ เดี๋ยวจะให้ตัวแม่ครับ ไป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  นี่ บ่เห็น ตัวน้อยกำลังไปนะครับ หมูของเฮาขุนนะครับเด้อ เฮาเข้าไปเลยเลย เฮาเข้าไปเล่นน้ำเลยเลย นะครับ หมากระยุงนอก หมาอยู่นี่จะเลี้ยงไส้กันกับหมูตั้งแต่น้อยนะครับเด้อมันยังจะบ่กัดหมูเฮา ถ้าถ้าถ้าเป็นหมา ที่บ่ได้คุ้นกันนะครับ กัดหมูเฮาตายนะครับเด้อ อันนี้เฮาก็เลี้ยงใส่กันมาแต่น้อย มันก็บ่เข้าไปกัดหมูเฮาแต่ว่าหมาผู้อื่นเข้ามามันก็ บ่กัดนะครับเพราะว่าหมาเฮาเลียนรัดก่อน อันนี้ใกล้ใกล้ออกแล้วครับใกล้ออกแล้ว เดี๋ยวประมาณเดือนกว่าๆครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ พอพันธุ์ครับพอพันธุ์ พอพันธุ์ปลาเหมยนะครับเนาะ นี่เลย ผมก็ได้ให้ต้นกล้วยแล้วก็ ให้ห้ำผสมน้ำนะครับเนาะ เต้าถ้วยหนึ่งแรงถ้วยหนึ่ง ต้นกล้วยแน่ เศษผักเศษอาหารแน่เนาะ หมูอยู่นี่บ่เจ็บบ่ป่วยบ่เป็นโรคนะครับเนาะเพราะว่าห่างไกลจากหมู่บ้านก็ประมาณ สี่กิโลนะครับผมสี่กิโลแล้วก็เป็นถนนปิดบ่ค่อยมีคนผ่านก็มีแต่เจ้าให้เจ้าหน้านะครับเนาะ แล้วรถหมูรถหยังก็บ่ค่อยขี่ไกลนะครับเนาะ ก็เลย บ่มีโรคมีภัยมาทางนี้ โรคไก่โรคงัวหยังก็บ่ค่อยมานะครับเนาะ แต่ว่าวัวแถวนี้ก็บ่ บ่ค่อยตายนะครับเด้อ นี่วังโรคโรคลำปีตะขิดตัวมึงนึงนี่ เอาก็โยนไปน้ำดินน้ำหยังสิก็ได้ เขาหากินตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวอีกจักหน้อยนะครับหมูเขาใหญ่จักหน้อยเขาก็ทำการถ่ายท้องโดย เอายาถ่ายพยาธิผสมกับอาหารให้หมูหน่อยกินนะครับเพื่อถ่ายถ่ายพยาธิหนึ่งครั้งนะครับ วันจันทร์นี้เขาก็ทำทำการเอาเอาหมูน้อยไปส่งจากวัดหนองบัวลำพูครับผม เขาจัดส่งหมูน้อยนะครับ อุดรหนองคายหนองบัว หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับเนาะเขาก็ทำการจัดส่ง แต่ว่าการจัดส่งของเฮาก็คือผู้ซื้อก็ต้องเติมน้ำมันให้ด้วยครับเด้อ ใจจริงก็อยากให้มาเอาเองแล้วครับจะได้เห็นหมูของเฮาว่ามันสดชื่นบานแข็งแรงบ่ หาลังหมองหาลังบอลนะครับเนาะ สั่งหมูเขา ตามที่เครือข่ายเขาเจ้าเว้ามาเนาะ เขาเจ้าแล่นหมูมาแต่หลายหมองมันติดเชื้อติดหยังมา เขามาขังไว้สองมือตายหมดว่าซั่นครับ ติดโรคมาถ้าว่าถ้าว่ามาเห็นจังซี่มันสดชื่นบานบ่ติดโรคก็ ผู้ซื้อก็ บ่ต้องกังวลนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาส่งหมูก็เฮาก็ส่งหมูแต่หมูฟาร์มเจ้าของนะครับ เฮาก็บ่เอาหมูทางอื่นเข้ามาเพราะว่า จริงว่ามันจะนำโรคเข้ามานะครับเนาะ เฮาก็จะเอาแต่หมูเจ้าของ พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นี่ ปลาเหมยนะครับนี่ปลาเหมย มีลูกแล้ว ให้ลูกกินนมเดือนกว่ากับบ่ผอมโซ่แล้วครับเด้ออาหารก็ให้กินคือเก่า บ่ให้กินหลายเกินไปบ่ให้น้อยเกินไปให้กินพอดีนะครับเนาะเพื่อว่าลูกจะได้ดกเลี้ยงอ้วนเลี้ยงอ้วนหลาย อาจเป็นหมันแล้วก็ลูกบ่ดกนะครับเด้อ นี่ เห็นแม่นี่น้อยๆนะครับนี่อันนี้แม่ปลา ผสมกับพ่อเหมยเห็นแม่นี่น้อยๆ ผมว่าน่าจะดกอยู่นี่ แต่ว่าแม่ใหญ่หนาๆนี่บ่ค่อยดกนะครับอยู่นี่เนาะสำหรับอยู่นี่เด้อ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็จะดกอยู่นะครับเนาะแต่ว่าอยู่นี่นี่ ตัวใดน้อยดกก็ตัวอ้วนนะครับเนาะ ส่วนกินบ่เหม็นครับบ่เหม็นบ่ส่งกลิ่นเหม็นไปรบกวน เฮาแล้วก็ว่ารบกวน คนสัญจรไปสัญจรมานะครับเพราะว่า แดดส่องถึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะของคอกของเฮา คอกของเฮานะครับ ตอนเช้านะครับแดดจะส่องเข้าไปนะครับผมแดดส่องเข้าไป ตอนบ่ายโฮมไผ่จะปกเข้ามานะครับเนาะ <coughs> ตรงนี้เฮามุ่งพันธุ์ได้แล้วครับผมอันนี้ก็ของแม่พันธุ์ของเฮา พ่อพันธุ์ ตรงนั้นเฮาก็ เอาไว้ให้หมูน้อยครับผมอ่าที่แรกว่าจะแยกหมูน้อยบัดที่นี่หมูน้อยของเฮาถึกถึกสั่งจองไว้แล้ว เฮาก็จะ จงคอกไว้เอาเป็นไว้คอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะ ส่วนหมูที่เหลือเฮาก็จะมาปล่อยนะครับเฮาก็จะล้อมปล่อยในสวน สวนของเฮาเป็นสวนผสมผสานนะครับเด้อสวนผสมผสานไร่ดวงดาว ต้นกล้วยต้นไม้ต้นไหลซุมนี้ก็ มีประโยชน์เบิดนะครับเนาะ ให้เป็นอาหารของสัตว์เฮาได้เบิดต้นกล้วยเฮาก็ใส่ประโยชน์ได้ หากกล้วยดกนะครับผมทางในนี่ บริเวณนี้ผมโละออกนะครับเด้อผมโละกล้วยออกผมจะปลูกหญ้าแพงโกลานะครับผม หญ้าเลี้ยงสัตว์ ปีนี้จะทำการปลูกมันสำปะหลังประมาณหนึ่งไร่นะครับบ่ได้ปลูกขายปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์เด้อครับเด้อ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเพิ่มแล้วก็ปลูกหญ้าแพงโกลาครับผม ผู้ใดสนใจ <coughs> จะมาเยี่ยมชม สวนผสมประสานไร่ดวงดาว ก็ รอโควิดซาจักหน่อยนะครับเนาะผมก็จะเปิดให้รับชมนะครับส่วนสวนป่าของเฮา ส่วนสวนป่าของเฮาสวนผสมผสานไม้ผลสวนผสมผสานไม้ป่านะครับเนาะแล้วก็ ใครจะเรียนรู้โซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำก็ มีให้เรียนรู้นะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ผมกับเป็นคนสั่งเองนะครับผม อ่าถ้าฟังนั่นจะสวยอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งใน คลิปต่อไปนะครับเนาะมื้อนี้เราก็พาพี่น้องมาเบิ้งหมูนะครับผม มาเบิ้งหมูที่อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ นี่ครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ท้องไข่อ่างล่างนะครับ กินอาหารพร้อม กิน ผลไม้นะครับเปลือกผลไม้อย่างนี้แล้วก็ ให้กินห้ำน้ำแล้วก็กินนมแม่น้ำ พอยามหิวนมก็จะแล่นกับหูนะครับผมอ่าผมเจาะหูไว้ แต่เวลากินอาหารตอนแรกก็จะเอาพั่วรัดไว้นะครับเนาะให้ลูกมาทางนี้อย่างเดียว จะไม่ได้ไปเหยียบ อาหารของแม่นะครับเหยียบอาหารของแม่แล้วแม่ก็กินอาหารบ่เบิดเพราะว่าเหยียบขี้เหยียบเหี่ยวของแม่ของเขาไปย่ำใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะล่องบายเบิ่ง อืมแต่ว่ากับมันในคุณหรอกครับแต่ว่า ถ้าบายตอนกินอาหารน่ะบายได้อยู่แต่ว่าคันคันบายตอนธรรมดานี่บ่ได้แล่นโอ้แล่นบ่ธรรมดานะครับเห็นบ่นั่นน่ะโอ้โห พูดนะ เอาคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องอยากให้ผมพาเบิ้งอีหยังนะครับ ในสวนของเฮาว่าจะเป็นสวนกล้วยสวนป่า พลังงานแสงอาทิตย์แปลงหญ้าหรือว่าการเลี้ยงวัวการเลี้ยงปลานะครับของเฮาเป็นเกษตรครบวงจรนะครับผมมีคู่แนวคู่ยางนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ